Vitara เป็นสกินแคร์ตัวเดียวนะครับ ทางด้าน Product Innovation ที่ได้รับรางวัลในปี สองพันยี่สิบ จากที่เราได้พัฒนาสารที่เรียกว่า Melatrio Complex ซึ่งเป็นนวัตกรรมที่ทำให้ Vitara มีประสิทธิภาพที่สูงในการดูแลผิวหน้า และยังช่วยบำรุงผิวหน้าที่มีปัญหาเรื่องฝ้า ได้อย่างมีประสิทธิภาพปลอดภัยและก็ใช้ได้นานครับ บริษัทบีลิสประเทศไทยจำกัด ก็โดยกลุ่มของเภสัชกรและก็ทีมงานมืออาชีพ เรามีเป้าหมายในการสร้างสรรค์ทุกผลิตภัณฑ์ ทางด้านเวชสำอางยา หรือผลิตภัณฑ์ทางด้านความงามและสุขภาพที่เป็นแบรนด์เฉพาะของบริษัท เพื่อให้มีคุณภาพในทุกองค์รวมของผลิตภัณฑ์ครับ วัตถุดิบที่ใช้เนี่ยต้องมีการศึกษา แล้วก็ต้องผ่านกรรมวิธีที่มีมาตรฐานที่สูง เพื่อที่จะให้แน่ใจว่าสารสำคัญทุกตัวเนี่ยต้องมีจำนวนเปอร์เซ็นต์ที่สูงมากพอ ที่จะให้ผู้บริโภคใช้แล้วได้ผลจริงครับ สำหรับ The International Innovation Award ล่าสุด ปี สองพันยี่สิบ เป็นรางวัลที่เรามีความภาคภูมิใจเป็นอย่างมากครับ
Welcome to the International Innovation Awards twenty twenty. And the recipients of the product category of the International Innovation Awards twenty twenty in alphabetical order of their company names are: first, we have Be Rich Thailand Company Limited from Thailand with their product Vitara Anti-Melasma Spot Serum.
เรามีความภาคภูมิใจในคุณภาพของสินค้าไทย รางวัลระดับมาตรฐานสากลนี้เป็นบทพิสูจน์ว่าคนไทยทำได้ครับ